สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการรายการครับผม
แล้วก็มีรถแนะนำจากทาง GPX นะครับนั่นก็คือ
ครับผม
GPX Drone 4 วาล์วนะฮะ เวอร์ชันล่าสุดนะฮะ
ครับผม
ซึ่งคันนี้นะฮะจะประกอบไปด้วยฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานอย่างมากมายนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ
จ้ะ
จาก SYM แบบหัวฉีดนะครับในพิกัด
ใช่แล้ว
110 cc 4 จังหวะ 4 วาล์ว
ครับ
ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ
ใช่แล้ว
มีระบบไฟ Full LED รอบคันนะฮะ
ครับผม
มีกุญแจรีโมทอัจฉริยะมาให้
อือฮึ
เรือนไมล์ Full Digital LCD Meter นะครับ
ครับ
มี Storage Box เก็บของใต้เบาะนะฮะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้
ครับ
มั่นใจด้วยดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ CBS นะครับ
ครับ
แล้วก็โช้คอัพหลังเป็นสปริงคู่สามารถปรับ preload ได้
ปรับ preload
3 ระดับด้วยกัน
ครับ
พร้อมความสะดวกด้วยช่อง USB Charging Socket นะครับ ทั้งหมดนี้จะมีราคาขายเปิดตัวแนะนำเริ่มต้นที่เพียง 77,500 บาทเท่านั้น
ครับ
ไปสัมผัสกับความโดรนได้นะฮะที่โชว์รูมของทาง
นะ
GPX ทั่วประเทศครับ
กลับเข้าสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันวันนี้เป็นการนำเสนอรถมอเตอร์ไซค์ในระดับ
ครับ
Middleweight 10 คันที่น่าสนใจครับผม
ครับ ซึ่งเป็น Middleweight ในสไตล์Sport Naked นะฮะ
ใช่
โดย 10 คันนี้นะครับ
ครับ
ถูกนำมาอยู่ใน list เนี่ย จากทาง w i z d a .com
ใช่
สื่อชื่อดังจากอังกฤษนะฮะ
ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่าเป็นรถที่วางขายในอังกฤษทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเกือบทุกคันใน list ตรงนี้เนี่ย
ผมเรียกว่า8ใน10อืม
ทำตลาดในประเทศไทยเราด้วยนะครับ
ใช่
ก็มาดูกันว่ามีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ
ครับผม
เริ่มจากคันที่ 10 นะครับ Suzuki SV 650 นะครับ
ครับ โอ้คันนี้เรียกได้ว่าเป็นตำนานนะ
เพราะว่าตระกูลเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ในปี 1999 นะครับ
โอ้โหอยู่มายาวนานมาก
ใช่ครับ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาว มีการเปลี่ยนแปลงสไตล์รูปแบบ
ผมจำได้ว่าตอนเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยก็เป็นสปอร์ตแบบกึ่งเปลือย มีแบบเปิด fairing ด้านล่างใต้เครื่องยนต์ทำให้แบบมีอากาศไหลเข้าได้แล้วก็มาเปลี่ยนเอาตอนประมาณรุ่น
ครับ ครับ
Gen 2 Gen 3นี่แหละมาเปลี่ยนมาเป็น naked เต็มตัว
ครับ แล้วก็มาถึงล่าสุดเนี่ยก็เป็น Sport Naked นะฮะ แต่ว่าเป็นไฟหน้ากลม ซึ่งจะถือว่าเป็นจุดขายที่แตกต่างจากรถอื่นในท้องตลาดนะครับ
ไอ้นี่ก็มีจุดขายของเขาด้วยเขามีเครื่องยนต์แบบสูบวี
อันนี้เป็นสูบ V อยู่นะครับเวอร์ชันที่วางขายปัจจุบันนี้ซึ่งหาได้ยากแล้วนะครับรถคลาสนี้ในตลาดปัจจุบัน
ใช่ ครับ
แต่ว่ามีข่าวลือว่าจากนี้ไปก็จะเป็นสูบเรียงแล้วนะฮะ จะไม่ใช่สูบ
เพราะว่า
จะไม่ใช่สูบ V แล้ว
เขาเปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ไงตัวแพลตฟอร์ม8อ่ะ
นั่นแหละครับก็ใครที่อยากได้สูบ
ครับผม
V ของ Suzuki เนี่ย ก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับรุ่นนี้
ครับผมนะต่อมา
คันที่ 9 นะครับ CF Moto 700 CLX
ครับ
แบรนด์นี้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ทำตลาดในบ้านเราแหละช่วงที่ผ่านมานะฮะ
ครับ อืม
ปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูซาซาไปแล้ว ยังไม่มีการเติมโมเดลใหม่ๆ เข้ามาทำตลาด
อืม
แต่เนี้ยไม่ใช่กับตลาดสากลแล้วกันนะ
ใช่
อ่ะเป็น CF Moto เนี่ยเป็นแบรนด์ของจีนแต่ว่าทำตลาดในยุโรปนะครับ
ครับ จีนพรีเมียมอ่ะอืม
แล้วก็ มีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว เลยมีการส่งโมเดลใหม่ๆ
ครับผม
เข้าทำตลาดอยู่เสมอ แล้วก็นี่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
อืม
ซึ่งเจ้า 700 CLX คันนี้เนี่ยจะเป็นรถแบบ
อืม
Tracker ที่มีความ
อ่า
modern ในตัว
ครับ
นะครับ มีเอกลักษณ์ในการออกแบบ แล้วก็สมรรถนะที่ดีนะครับ เพราะว่าไปอ่านงานรีวิวดูการรีวิวจากสื่อต่างประเทศเนี่ยมีผลลัพธ์ที่เป็นเชิงบวกค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับอันดับที่
ครับ ครับ ใช่
8 ครับ Honda CB 650R อันนี้คุ้นเคยเป็นอย่างดี
ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นบิ๊กไบค์แบบว่าอยู่คู่ประเทศไทยอยู่คู่คนไทย
เพราะว่าเอาตรงๆเนี่ย
อืม อืม
ใน list เนี่ยเป็นแค่คันเดียวที่เป็น 4 สูบเรียง
ถูก
นะครับ แล้วก็เป็น middleweight ด้วยอยู่ในคลาสกลางเนี่ย
อืม ใช่
แล้วก็มีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย
ใช
นะครับและที่สำคัญเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น
่ อืม
4 สูบเนี่ย
ครับ
ก็ขับขี่ได้ไม่ยากเลย เพราะว่า
ใช่
Honda ก็คือ Honda ยังมีcharacter ที่มีความเป็น user friendly สูงเลยทีเดียว
ใช่ ครับ
คันนี้ยังเชื่องมืออยู่นะฮะ
ใช่
คนที่ขับรถมีคลัตช์ได้เนี่ยใช้เวลาปรับตัวไม่นานนะกับคันนี้
ใช่ ครับผม
โอเค อันดับที่ 7 นะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ทำตลาดในไทยนะฮะแต่ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวกับ
ครับ
Moto Morini CMSO STR แล้วก็ SCR นะครับเปิดตัวคู่กันนะครับ
ครับ อืม อืม มันอ่านว่าอะไรครับชื่อรุ่น
CMSO ครับ
CM Meso
เพราะว่าผมไป Google Translate มาแล้วเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ
ตอนแรกก็อ่านกลัวอ่านผิด
ผมรู้ว่า CM Meso เนี่ยมันคือภาษาอิตาลีที่แปลว่าหกครึ่ง
ก็ตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยกึ่งกลางนะครับCMSO
เออ เออใช่
นะครับ
ครับผม
ถ้าสำเนียงไม่เป๊ะขออภัย แต่ว่าอ่านประมาณนี้แหละ
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยแบรนด์
อืม
Moto Morini เนี่ย จะ ถูกครอบครองแล้วกันเนาะโดยกลุ่มทุนจีนนะฮะแต่ว่า
ครับ อืม
เขาก็ยังรักษาเอกลักษณ์ของตัวรถที่มีความเป็นอิตาเลียนแท้ๆไว้อย่างเต็มตัวนะฮะ
ใช่ อืม คือเขาก็ไม่ได้ใช้แพลตฟอร์มที่มีในจีนมาย่อส่วนขายอ่ะเออเขาก็ยังทำรถที่เป็นแบบอิตาเลียนจ๋าๆของเขาอยู่อืม
ใช่ครับก็คือดูก็รู้เลยครับ มันจะมีกลิ่นอายชัดเจน
ใช่
มีกลิ่นพิซซ่าออกมาชัดเจนเลยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะแนวนี้
ครับ
ซึ่งเจ้า CMSO เนี่ยจะมีรุ่นย่อย
ครับ
2 รุ่นนะฮะประกอบไปด้วย
ครับ
STR ที่เป็นรถใช้งานแบบ
อืม
standard ทางเรียบทั่วไปนะครับ
ล้อเป็นอลลอย
ใช่ครับ
สังเกตง่ายๆอืม
แล้วก็ SCR นะครับ อันนี้ชัดเจนเลยว่ามาจากคำว่า Scrambler นะฮะก็คือ
ซัมเบอร์ จะเป็นล้อซี่
ลุยได้นะครับ
ครับผม
โอเค อันดับที่ 6 นะครับ
อืม
Kawasaki Z650 เพื่อนๆอย่าเพิ่งงงนะว่ามาได้ยังไง
เออ
คือจะบอกว่าคันนี้เนี่ยเอาตรงๆว่าในบ้านเราเนี่ยกระแสซาไปมากแล้ว
อืม มากเลยล่ะ
ย้อนกลับไปสมัยก่อน ตอนที่เป็น ER6N เนี่ย
อืม เออโอ้อันนั้นขายระเบิดเลยนะขายระเบิดเลยอืม
นั่นคือ ดังมากดังมาก ใครเล่นบิ๊กไบค์ต้องรู้จัก แล้วก็น่าจะเคยมีโอกาสได้ขี่สักครั้งนะครับ
อืม ใช
อย่างน้อยๆ
่
หรือว่าเป็นเจ้าของเนี่ยแหละนะฮะ
อืม อืม
ปัจจุบันเนี่ยที่ซาก็เพราะว่ามีตัวเลือกนะครับ ในลำดับก่อนหน้านี้ที่เราพูดไปก็คือ Honda CB 650R นั่นแหละ
ใช่ อืม ใช่
แม้ว่างานดีไซน์เนี่ยมันจะคนละแนวกันเลยก็ตาม แต่ว่า
อืม
ด้วยความที่ราคาไม่ได้หนีกันมากแล้วก็คลาสเดียวกันคือคลาส650เนี่ย
ใช่ อืม
มันก็ย่อมอดที่จะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้
ใช่
นอกเหนือจากเรื่องของสูบที่เป็น4สูบอย่างที่บอกแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมีในเรื่องของ โช้คหน้า
เออ
ที่ Z650 เนี่ยยังคงเป็นแบบ telescopic ปกติอยู่
อืมแต่ตัว CB นั้นเข้าไป เป็นเอาไปดาวแล้วอืม
upside down แล้วนะครับ แต่ว่าในฝั่งยุโรปเนี่ย
อืม
ก็ยังทำยอดไปได้อยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ
เรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เขามีอัปเดตมาเรื่อยๆตลอดนะอย่างล่าสุดเขาก็มีเปลี่ยนหน้าจอเป็น TFT เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้แล้วอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับ มีแอปพลิเคชันของตัวเองนะครับในการช่วยต่างๆนะครับ
ใช่ ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วผม remind นิดหนึ่งว่าแฟนๆของคาวาซากิเนี่ยอย่าเพิ่งน้อยใจว่า
อืม เออ
ทำไมเราถึงคิดว่ามันซาในขนาดนั้น
อืม
มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับแต่ว่าจะบอกว่ารถในคลาสนี้แบบ2สูบก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่อืม
เป็น character ที่แตกต่างกับ4สูบ
ครับ
ถ้าคนที่ชอบอ่ะก็ยังเล่นได้อยู่รุ่นนี้นะฮะ
อืม ใช่แล้ว
อันดับที่5ครับ
ครับ
Yamaha MT-07
อืม
อันเนี้ยถือว่าโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์เลยผมมองนะฮะ
อันนี้ก็คุณมองว่าดีไซน์โดดเด่นใช่ไหมผมมองว่าจุดโดดเด่นเขาอย่างหนึ่งคือเครื่องยนต์ เออ
เครื่องยนต์เป็น Cross Plane 2 นะฮะ
ใช่ครับผม
อันเนี้ย พิกัด 689 ซีซีนะฮะ
อืม
บางคนอาจจะดูผิวเผินว่ามันก็คือ2สูบเรียงทั่วไป
ใช่
แต่จริงๆไม่ใช่นะครับว่าอยากให้ดูที่เรื่องของการจุดระเบิดนะฮะ
อืม อืม
ตรงเนี้ยจะมีการจุดระเบิดแบบไม่สม่ำเสมอกันนะครับทำให้มันมี
อืม
พละกำลัง
character ที่แตกต่างจากคนอื่น
เสียงด้วย
แต่ใช่โทนเสียงอืม
เสียงแตกต่างแล้วก็ รีดพลังออกมาได้ มันจะเร้าใจกว่า 2 สูบเรียงปกติ
อืมอืม ใช่
อยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
อันดับที่4นะครับ
ครับ
Aprilia Tuono 660 อันเนี้ยเห็นภาพแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าเอามาลงผิดนะ
โอ้โหอันนี้คือเป็น เออ
คือถ้าปิดท้ายเนี่ยมันจะดูเป็น sport full fairing ใช่ไหมแต่ว่าด้วยนิยามของมันแล้วเนี่ยมันเป็น
ใช่
sport half fairing นะ
ครับผม
ที่มีมาครึ่งเดียว
อืม
ก็เลยถูกจับมาอยู่ในโหมดของ Naked ได้อยู่
ใช่
นะครับคันเนี้ยก็ น่าสนใจตั้งแต่เรื่องของเครื่องยนต์นั่นแหละครับ
ครับผม
เป็นเครื่องยนต์2ลูกสูบนะครับ
ครับผม
ที่ ตัดทอนมาจาก RSV4
ใช่
ตัว
Factory ด้วยนะตัวท็อปเลย
ตัวท็อปตัวเรือธงของเขาเลยนะครับ
อืม ครับผม
มาอยู่ในตัว2สูบก็คือหั่นครึ่งมานั่นแหละ
อืม ใช่ก็หันมาเหลือ660อ่ะ
นะครับ เป๊ะ
เป๊ะเลย
แต่ว่า เพื่อให้มัน ทำตลาดในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่ารุ่นใหญ่แล้วก็
อืม อืม
ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับไม่ได้น้อยหน้ากับรุ่นใหญ่เท่าไหร่เลย
จัดเต็ม ผมมองว่าตัวเนี้ยฟีเจอร์อะเขาเด็ดกว่าตัว SV4 พันตัวเก่าอีกนะ
ถ้าเทียบตัวเก่านะ
เออตัวเนี้ยคือจัดกว่าเยอะเลย
ใช่ครับก็ทำตลาดในบ้านเราอยู่นะตัวนี้แต่ก็ยังเป็นราคานำเข้านะฮะตัวนี้อาจจะ
อืม ใช่ใช่ขายอยู่ ครับผมก็จะหนักหน่อย
หนักหน่วงนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผม
อันดับที่3ครับ
ครับ
Suzuki GSX 8S
แหม่
คันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวเป็นพิเศษเลย
อ่ะคุณไปเจอตัวจริงมาแล้ว
ใช่ครับแล้วก็
อืมที่อิกมาแล้วก็ที่มอเตอร์โชว์ด้วย
เจอมาแล้วถูกต้อง
อืม
ความประทับใจเนี่ยก็คือ งานดีไซน์นั่นแหละคือผมมองว่ามันเป็นอะไรที่
ครับ
อ่ะ ถ้าไม่บอกยี่ห้อเนี่ย
อืม
ผมยังรู้ว่าเป็นซูซูกิ
อ้าวทำไมอะครับ
สีเขาไงครับสีโปรโมท
อ๋อครับผม
พูดเล่นพูดเล่น
<laughs> โถ
เอาเรื่องจริงๆก็คือ ต่อให้ดีไซน์ไฟหน้า
อืม
ตัวครอบถัง
ครับ
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะฉีกไปจากรถ
อืม
sport naked ของซูซูกิในรุ่นเดิมๆพอสมควรนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับผม
แต่ว่า DNA เนี่ย
เออ
ความอินดี้ของเขาเนี่ย
กลิ่นเขายังชัดอยู่นะ
มันยังชัดอยู่
อืม
นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นอยู่นิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่าหลายๆคนเสียดายว่าทำไมไม่เอาเครื่องยนต์แบบ
ครับ
V-Twin มาทำในตัวนี้
เออ ครับ
อย่างที่ตัว V-Strom
อืม
ที่ก็ยังเป็น V-Twin อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นตัวนี้ทำไมถึงเป็น2สูบเรียงซะอย่างนั้น
ครับ อืม ครับ
อันเนี้ยไม่ทราบ
อ้าว <laughs> โธ่
ไม่รู้จริงๆว่าซูซูกิมีที่มาอย่างไงตรงนี้
อันนี้ ผมพอรู้บ้างพอรู้ว่ามันเรื่องของกระบวนการผลิต อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องของเขาต้องการที่จะลดต้นทุนในการผลิตเครื่องยนต์
ก็พูดง่ายๆว่าสูบ V มันแพงกว่า
แพงกว่าเยอะ แล้วก็เรื่องของการตันของเทคโนโลยีแล้ว เพราะว่าเครื่องสูบ V เนี่ยใช้มาตั้งแต่ตัวSV รุ่นแรกคือ 1999
ครับ
มัน20 24 ปีในปีนี้อะคือมันสู่การพัฒนาผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรตั้งแต่ยูโร2ยูโร3ยูโร 4แล้วตอนนี้เป็นยูโร5
ใช่ครับ ซึ่งเข้มงวดมาก
มากกว่าเดิมมาก แล้วก็เรื่องของการ ปล่อยมลพิษ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก๊าซไอเสีย
อือฮึ
แล้วก็เสียง ประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ก็คือมันทำให้ไม่ผ่านมาตรฐานถ้าเกิดมันจะปรับเพดานให้สูงกว่านี้อีก
ใช่ครับ
อืม
Make sense แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สูบ
อืม
V นะฮะ
อืม
เขาก็สามารถ ทำเครื่องยนต์ในพิกัด 776 ซีซีเนี่ย
อืม
รีดแรงม้าออกมาได้มากถึง 82 แรงม้า
ไม่น้อยนะ
ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยครับในพิกัดขนาดนี้นะฮะ
ไม่น้อยเลยอืม ครับผม
แล้วก็คันนี้นะฮะก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีเลยทีเดียวในยุโรปนะฮะ
ใช่ใช่
โอเคอันดับที่ 2 ครับ อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับ Honda CB 750 Hornet คันเนี้ยเปิดตัวพร้อมกับคันเมื่อกี้เลย
ครับผม อืม ที่อีกมา
ที่อีกมาพร้อมกันเลยนะฮะ
ครับผม
ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่านอกจากรุ่นนี้แล้วเนี่ยยังมีรถในแนวทัวริงอีกรุ่น
อืม Trans L แล้วก็ตัวV-Strom 800 DE อืม
ที่เปิดพร้อมกันนะฮะมาเรียกว่ามาชนกันเลยเปิดแค่ 2 รุ่นด้วยที่เป็นคลาสนี้
ใช่ อืม คือมันเหมือนกันทั้งสองรุ่นจริงๆอ่ะรุ่นนี้ก็เป็นสปอร์ต
ใช่ครับ
naked อีกคันหนึ่งเป็น Adventure Touring
ใช่ครับ
เหมือนกันเป๊ะเลยว่ะ
แล้วก็อยู่ในพิกัด CC ที่ใกล้เคียงกันมากๆด้วยแล้วก็เป็น2สูบเรียงเหมือนกันด้วย
<laughs> ใกล้ๆกันด้วย เออ อ่า
แต่เมื่อกี้เราพูดถึง2สูบเรียงของซูไปแล้วนะเรามาดู2สูบเรียงของทาง
ครับ
Honda บ้าง
อ่า
อันเนี้ยพิกัด 755 cc นะฮะ
อืม
แล้วเป็น 2 ลูกสูบแบบใหม่นะฮะ
อืม
ไม่ใช่เอา 2 สูบเดิมมาทำนะที่สำคัญเลยเนี่ยจะมีการวางองศาที่แตกต่างไปจากทฤษฎีปกติของ
อ่า อ่า
2 สูบเรียง
ครับผม
ซึ่งทำให้มันมี character ของเสียงแล้วก็ feeling ในการใช้งานจริงเนี่ย
อืม
ที่มีกลิ่นอายนะ remark ว่ากลิ่นอายไม่ได้เหมือนนะฮะกลิ่นอายที่คล้ายกับเครื่องแบบ
อืม อืม
V-twin
อ่าเขาบอกว่ามีการจำลองข้อเหวี่ยงเออ
ใช่ครับ แต่ว่า ต้นทุนน่ะจะ save กว่าแน่นอนในการทำแบบนี้แล้วก็การดูแลรักษาก็จะง่ายกว่าด้วยนะครับ
ถูกต้อง ครับผม ใช่แล้ว
คันเนี้ยข้อราคาที่ไทยแล้วนะฮะ
จ้ะ
อยู่ที่ราคา 319,000 บาท
อืม
ผมเรียกว่าไม่แพง
อืม
สมน้ำสมเนื้อกับเครื่องยนต์ใหม่ที่เขาให้มาตรงนี้
เทคโนโลยีด้วยนะครับอย่าลืม
ใช่ครับ แล้วก็พิกัดด้วยนะฮะในพิกัด 755 cc นะฮะ
อืม
อันเนี้ย แรงม้า
ครับ
91 แรงม้า
ถือว่าจัดนะ
เยอะเยอะกว่าของซูเมื่อกี้
เยอะกว่าหน่อย
ทั้งที่ cc น้อยกว่าด้วยแต่ว่านั่นแหละฮะอาจจะเรื่องของการวางองศาข้อเหวี่ยงที่บอกไปแล้วก็น้ำหนักตัวที่เบากว่า
เออ อ่า มันน้อยกว่าอืม
ทำให้แบบโดยรวมแล้วเนี่ยมันรีดออกมาได้เยอะกว่า
ก็คือถ้าเกิดว่ารถยิ่งเบาอ่ะน้ำหนักของแรงม้าต่อปอนด์อะต่อน้ำหนักอ่ะมันแบกน้อยกว่า
ก็ยิ่ง ใช่ครับ
มันทำให้มันแสดงศักยภาพได้เต็มที่กว่า
ถูกต้องครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่ต้องรอลุ้นราคานะครับใครสนใจก็สอยได้เลยนะฮะ
ครับผมเปิดแล้วขายแล้วด้วยพร้อมส่งรถได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วก็อันดับที่ 1 ครับ
ปิดท้ายอืม
Triumph Trident 660 อันนี้เนี่ยเปิดตัวมาพอสมควรแล้วแหละ
อ่ะ
แต่ว่ายังคงโดดเด่นอยู่นะครับในการทำตลาดทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็ประเทศไทยเรา
ครับผม อืม
คันนี้นะฮะบอกตามตรงเลยว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์จาก
ครับผม
Triumph ปัจจุบันนะครับ
ครับ
ที่มีราคาย่อมเยาที่สุด
ใช่ยังอย่าเพิ่งไปรวมกับงานที่เขารวมกับบาจาร์นะ <laughs> อันนั้นยัง
อันนั้นยังไม่มีการเปิดตัว
เออ
แล้วก็จะขายไทยหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
แต่อันเนี้ยขายแล้ว
ขายแล้วนะครับ
อืม
อันนี้นะครับมีเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่าโดดเด่นเป็นพิเศษเลยนะฮะก็คือแบบ 3 ลูกสูบนะครับ ซึ่งจะเป็นคันเดียวใน
อันนี้
list ทั้ง 10 คันนี้เลย
อ่าใช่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 น่าจะเป็นผู้ผลิตเดียวที่ยังใช้เครื่องสามสูบในรถคลาสประมาณนี้อืม
พิกัด 660 ซีซีตามชื่อรุ่นนะครับรีดแรงม้าได้สูงสุด
ครับผม
80 แรงม้านะฮะ
จ้ะ
แรงบิดสูงสุด 64 นิวตันเมตร
อืม
ซึ่งรถแบบ 3 สูบเนี่ย
ครับ
มันมีนิยามของมันว่ามันเป็นการเอาข้อดีของแบบ
ว่า
2 สูบกับ 4 สูบมารวมกัน
เออเออใช่ใช่
ก็คือต้นอาจจะจัดกว่าแบบ 4 สูบ
อืม
แล้วก็ปลายเนี่ยจะไหลกว่าแบบ
ปลายอ่ะ
2 สูบ
ใช่อืม
เลยเป็นทฤษฎีของเครื่องยนต์แบบ 3 สูบนะฮะ
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าข้ามคลาสไปเนี่ยก็จะมีของ Yamaha NT09 ที่ใช้เครื่องแบบ 3 สูบเหมือนกัน
อ่าใช่ ถูกต้องอันนั้นเป็น900กว่าซีซีอืม
ครับแต่ว่าในพิกัด Middle เนี่ยก็จะมีคันเนี้ยคันเดียวที่ติดมาใน
อืม
list เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ก็จะมีเมื่อก่อนจะมีอีกคันหนึ่งก็คือของ MV Agusta
แต่ว่าตอนนี้ก็
ไม่ผลิตแล้ว
เลิกละ
อืม
ไม่เอาละ
เพราะว่าไม่ผ่านยูโร <laughs> ไม่ผ่านมาตรฐานไอเสียนะฮะ
ครับผมแต่คันนี้ยังผ่านอยู่นะฮะเรายังทำตลาดได้อยู่
ใช่ ครับผม
แล้วก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับกับราคา 319,000 บาทเท่ากับ Honda Hornet เป๊ะ
อืม เป๊ะ
เป๊ะเลยนะฮะ
อืม
ก็อันนี้เปิดราคามาก่อน ก็คือวัดกันไปเลยแหละ
ใช่
Honda ก็จะได้ซีซีที่เยอะกว่านะครับ
แต่เครื่องสองสูบนะ
เป็น2สูบแต่นี้ก็
กำลังเยอะกว่า
กำลังเยอะกว่า อันนี้กำลังน้อยกว่า
อืม
เพราะว่าซีซีเขาเล็กกว่าแหละเขามีแค่660ซีซีนะฮะก็ถือว่าสุดแล้วที่เขาจะให้ได้ในแรงม้าตรงนี้นะฮะ
ใช่ อืม อืมใช่
แล้วก็อยู่ที่ความชอบแหละ ถ้าคนชื่นชอบสไตล์แบบ
อืม
British นะ
อ่า
สไตล์ Triumph อะไรเงี้ยเขาก็จะจิ้มคันนี้
ข้อดีของTrident 660ที่ขายในไทยอ่ะ จะสีอะไรก็ช่างขายราคาเดียวกัน
ไม่เหมือนต่างประเทศนะ
ไม่เหมือนต่างประเทศต่างประเทศถ้าเกิดจากคุณจะเอาลาย Union Jack อีกราคาหนึ่งสีเบจอีกราคาหนึ่ง
ไม่เท่ากัน
two-tone อีกราคาหนึ่งต่างกันไปแต่ในไทยอ่ะราคาเท่ากันหมดทุกรุ่นทุกสีจิ้มได้เลย
อันนี้จิ้มได้เลยนะไม่ต้องคิดมากชอบแบบไหนก็จิ้มแบบนั้นได้เลยนะฮะ
ใช่ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยก็เป็น 10 คันนะครับ จากทาง wizardown.com สื่อจากประเทศอังกฤษที่เกริ่นไปนะฮะ
ครับผม
มีหลายคันเลยที่ขายในประเทศไทยเราก็เชื่อว่าจะโดนใจเพื่อนๆที่กำลังมองหารถบิ๊กไบค์แบบ Sport Naked ในคลาสกลางตรงนี้นะฮะ
อืม ใช่ อืม
เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจแล้วกันครับ
ครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณ GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนในการเป็นทางการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งเวลาลงคลิปใหม่จะได้ไม่ลืมกันนะจ้าสำหรับวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge